ผู้เขียนไพ่ยิปซีเวอร์ชันนี้แหละเวอร์ชันที่เห็นอยู่ในกระดาษในหารในไพ่เนี่ย
อืมอืมอืม
นี่คือลายเซ็นท่านนะอยู่ที่มุมทุกมุมของไพ่เลย
อืม ใช่เพราะว่า
ทุกใบเลย
ใช่เพราะว่าลายเซ็นมันแทงตัวเองไงมันก็เลยเหมือนกับว่าท่านเลยไม่มีชื่อเสียงในยุคของท่านไงเพราะลายเซ็นมันแทงตัวเองแต่ว่าถามว่าครองใจได้ไหมไพ่ยิปซีเนี่ยมันเป็นการพยากรณ์
ครองใจคนทั้งโลกเขาว่าอย่างนั้น
ของใจคนทั้งโลกเท่าที่พอรู้นะว่า ยุคแรกของที่ผม
ทั่วประเทศอะทั่วโลกอะ
เคยได้ยินมาว่ายุคแรกของไพ่ยิปซีหรือการพยากรณ์เนี่ยเป็นกระดาษปอปิรุสกระดาษปอปิรุสเนี่ย เราได้เรียนมาตั้งแต่สมัยยุคเมโสโปเตเมียไทคริสยูเฟรติสใช่ไหมตั้งแต่ช่วงม.3พอเราเรียนรู้มาเสร็จเนี่ยคนส่วนใหญ่นะเราก็เล่ากันว่าเขาก็เล่ากันว่าไพ่บางภาพมีอาถรรพ์อย่างภาพที่อยู่ ในไคโรเนี่ยพวกแบบว่าภาพในอียิปต์นะภาพต่างๆที่เกิดขึ้นนะ
เดี๋ยวชี้แจงก่อนนะคะดูไพ่ยิปซีนะคะ
ต้องมีของขวัญก่อนนะครับนะขอเป็นหัวใจส้มหรือว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่
ไม่ใช่วันเดือนปีเกิดเราไม่ได้ดูวันตัวเลขวันเดือนปีเกิดครับดูเป็นไพ่ต้องตั้งคำถามแล้วก็ต้องมีหัวใจส้มหรือว่ามีดอกกุหลาบให้มาแล้วเราจะตอบให้นะครับไม่งั้นถือสละสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติ
ตัวเลข ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ
อืม
พิมพ์ชื่อเครื่องหมายทับและคำถามเฉพาะเจาะจง1ข้อค่ะ
นะ
แนะนำอย่าถาม2พยางค์ค่ะการงานอย่าถาม2พยางค์การเงิน
อืม อืม
ถ้ามีปัญหาการเงินก็ถามอย่างเช่นมีคนจะเอาเงินมาให้ใหม่หรือว่าจะได้เงินใหม่ภายใน3วันนี้เพราะดูข้างหน้าดูเพียงแค่3วันนะคะ
อืมอืม
เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
อืม
เราไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดมาคำนวณผูกดวงข้างหน้านี้นะคะเพราะมันจะช้าเกินไปนะคะจะเปิดไพ่1ใบ
อืม
แชร์ก่อนกดของขวัญก่อนนะคะ
ขอเป็นของขวัญก่อนนะครับนะ ขอเป็นหัวใจส้ม
กดของขวัญก่อน
ขอเป็นหัวใจส้มหรืออะไรอย่างเงี้ย